สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพถล่มโจมตีรถถังยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและกองทัพยูเครนจับทหารรัสเซียเป็นเชลยศึกได้หลายคนคาบ้านและคาฐานทหารของรัสเซียเองและเกิดเหตุไฟไหม้ปริศนาที่โรงแรมขนาดใหญ่ของประเทศรัสเซียไฟไหม้เสียหายวอด และเบลเยียมลั่นเตรียมส่งเครื่องบินรบเทพ F-16 ให้กับกองทัพยูเครนเพิ่มอีก 30 ลำ โดยลำแรกจะส่งมอบภายในสิ้นปีนี้ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับยังคงทำลายผู้รุกรานอย่างทหารรัสเซียของเผด็จการปูตินโดยเฉพาะยานรบเทพนะครับยานเกราะเทพรถถังเทพของกองทัพรัสเซียที่มันมารุกรานประเทศยูเครนสุดท้ายก็กลายเป็นอาหารของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนถล่มโจมตีซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องที่มีภาพการที่โดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนพุ่งใส่รถถังยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียสุดท้ายก็กลายเป็นเศษเหล็กดีๆนี่เองนะครับจากการโจมตีที่แม่นยำรุนแรงของโดรนพลีชีพยูเครนนะครับพี่น้องซัดตึ้มซัดตึ้มไม่เหลือจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอีกแล้วนะครับและรถถังเทพจากเหล็กแข็งๆนะครับก็กลายเป็นเครื่องพ่นไฟดีๆนี่เองนะครับที่กองทัพยูเครนต้องการกำจัดรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียเหล่านี้รวมถึงพลประจำรถถังที่เป็นทหารรัสเซียนะครับที่ขับยานเกราะรถถังเหล่านี้มารุกรานประเทศยูเครนสุดท้ายก็ได้กลายเป็นเครื่องพ่นไฟกลายเป็นปุ๋ยเป็นเศษเหล็กในพื้นที่ของประเทศยูเครนซัดตึ้มแบบนี้นะครับบางจุดก็เป็นจุดที่เก็บรวบรวมกระสุนของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินไว้จำนวนมากนะครับส่งผลให้มีการระเบิดอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับตามที่กองทัพยูเครนได้ถ่ายวิดีโอมาเผยแพร่ให้ชาวโลกรับรู้นะครับว่ากองทัพยูเครนก็มีมือมีตีนสามารถโจมตีทำลายรถถังยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินได้อย่างต่อเนื่องนะครับในภาคตะวันออกของยูเครนที่กองทัพยูเครนตอนนี้มุ่งเน้นที่จะใช้โดรนพลีชีพเป็นหลักนะครับพี่น้องเพราะว่าโดรนพลีชีพนั้นสามารถผลิตขึ้นในประเทศยูเครนได้นะครับพี่น้องเพราะว่าถ้ารอนาโต้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับพี่น้องช่วงนี้กองทัพยูเครนจึงหันมาพึ่งพาโดรนพลีชีพของตัวเองโดยการทำลายยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียเหล่านี้ให้ราบพนาศูนย์แบบนี้เลยนะครับพี่น้องซัดตึมไม่เหลือนะครับบางลูกก็โจมตีได้รุนแรงจริงๆนะครับพี่น้องที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงมากๆของรถถังเทพของกองทัพรัสเซียนะครับที่เอามาลุกลามประเทศเขาก่อนช่วยไปได้สุดท้ายก็ถูกโจมตีโดยโดรนราคาถูกของกองทัพยูเครนแบบนี้ส่งผลให้ทหารรัสเซียและยานเกราะรถถังเทพรัสเซียเหล่านี้กลายเป็นเศษเหล็กและกลายเป็นปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซีย ยานเกราะรถถังเทพของรัสเซียเหล่านี้เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีแทนที่จะจอดที่ประเทศรัสเซียโกโก้นะครับให้เขาเรียกไว้ว่าเป็นกองทัพอันดับ2ของโลกในพื้นที่ของประเทศรัสเซียแต่สุดท้ายก็เอามาลุกรานประเทศยูเครนแบบนี้ก็ส่งผลให้กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนแบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่พวกเขานั้นสามารถบุกถล่มทหารรัสเซียและสามารถกำจัดทหารรัสเซียได้รวมถึงจับทหารรัสเซียเป็นเชลยศึกได้ด้วยนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นนี้ที่มีทหารรัสเซียหลายคนถูกทหารยูเครนนะครับจับมาเป็นเชลยศึกแบบนี้นะครับพร้อมกับเอาผ้าปิดตานะพี่น้องและนำมาจับรวบรวมไว้ใต้บ้านหลังหนึ่งนะครับที่มีห้องใต้ดินรวบรวมอยู่ที่กองทัพยูเครนนั้นกำหนดให้เป็นที่รวบรวมเชลยศึกนะครับที่ถ้าหากมีทหารรัสเซียยอมแพ้ยอมจำนนหรือสู้ทหารยูเครนไม่ไหวทหารยูเครนก็จะเอามารวบรวมไว้ที่ห้องใต้ดินเหล่านี้นะพี่น้องเพื่อไม่ให้ทหารรัสเซียเหล่านี้ตุกติกหรือหลบหนีไปไหนนะครับแต่คาดว่ากองทัพยูเครนน่าจะลงโทษสถานหนักไปแล้วนะครับโดนหมัดตรงของทหารยูเครนไปแล้วนะครับเพราะว่าทหารรัสเซียเหล่านี้มาสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนชาวยูเครนทหารยูเครนนะครับส่งผลให้ทหารยูเครนก็ต้องระบายความโกรธแค้นไม่ธรรมดานะครับและคาดว่าทหารยูเครนนั้นจะต้องนำทหารรัสเซียเหล่านี้ไปซักถามหาข้อมูลทางทหารต่อไปนะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวกรองจากปากทหารรัสเซียเหล่านี้ว่าประจำการอยู่ตรงไหนบ้างนะครับหรือเก็บยุทโธปกรณ์รวมถึงตำแหน่งที่ตั้งของทหารรัสเซีย มีที่ตั้งอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อทหารยูเครนจะรบได้อย่างมีแบบแผนนะครับในการเล่นงานทหารรัสเซียในพื้นที่แนวหน้าการรบได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้ารู้ตำแหน่งของทหารรัสเซียก่อนจะทำให้ทหารยูเครนรบได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับส่งผลให้ทหารยูเครนก็มีประโยชน์ในการจับเชลยศึกที่เป็นทหารรัสเซียเหล่านี้แน่นอนนะครับเพื่อนำไปประกอบการเข้าตีหรือตั้งรับทหารรัสเซียในพื้นที่แนวหน้าการรบต่อไปและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่ไฟเวรไฟกรรมลงประเทศรัสเซียอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อได้มีเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างรุนแรงปริศนาที่พื้นที่ของเมืองโบโกกาดของประเทศรัสเซียที่เป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะพี่น้องที่ถูกระบุว่าไฟไหม้บริเวณนี้โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับในพื้นที่เมืองโวโกกาดครับที่มีภาพวิดีโอแสดงให้เห็นวินาทีที่กลุ่มควันลุกพวยพุ่งมาจากโรงแรมของประเทศรัสเซียในเมืองโวโกกาดแห่งนี้นะครับซึ่งรายงานระบุว่ามีทั้งโรงแรมที่กำลังก่อสร้างอยู่และติดกันก็เป็นโรงแรมที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับแต่ก็มีกลุ่มควันไฟพุ่งออกมาจากบริเวณดังกล่าวนะครับพี่น้องไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาลอบวางเพลิงหรือโยนก้นบุหรี่ใส่อีกแล้วนะครับทำให้เกิดไฟไหม้ควันฟุ้งกระจายไปซะขนาดนั้นซึ่งไม่รู้ว่าโรงแรมเรืออาคารเหล่านี้เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินหรือเปล่านะครับถึงได้มีเหตุการณ์ไฟไหม้เสียหายวอดวายแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมา มีตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินที่ถูกลอบวางเพลิงหรือเกิดไฟไหม้ปริศนาอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับและมางานนี้ก็ไฟไหม้ปริศนาขึ้นอีกแล้วนะครับในโรงแรมในเมืองโวโกกาดของประเทศรัสเซียส่งผลให้งานนี้เป็นงานยากของหน่วยดับเพลิงของกองทัพรัสเซียอีกแล้วที่ต้องนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์มาช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงแบบนี้นะครับพี่น้องคาดว่าอาจจะเป็นเพราะการที่ถูกไฟเวรไฟกรรมเล่นงานหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่ากองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินไปทำให้ประเทศยูเครนเขาไฟไหม้เดือดร้อนเสียหายนะครับมาวันนี้ก็ไหม้ประเทศตัวเองบ้างจะได้รู้ซะบ้างว่าการที่ไฟไหม้ประเทศตัวเองนั้นรู้สึกเป็นยังไงเจ็บปวดแค่ไหนนะครับพี่น้องงานนี้อาจจะบอกได้ว่ากรรมตามสนองประเทศรัสเซียเองก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไปทำให้ประเทศยูเครนเขาไฟไหม้เสียหายก่อนสุดท้ายให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ประเทศเบลเยียมนะครับชาติในนาโต้ประกาศว่าจะจัดหาเครื่องบินรบรุ่น F-16 ให้กับกองทัพยูเครนอีกถึง 30 ลำด้วยกันนะครับพี่น้องซึ่งก่อนหน้านี้มีการประกาศไปแล้วนะครับว่าจะมอบ F-16 ให้กับยูเครนจำนวนมากนะครับและมาวันนี้ก็ประกาศอีกว่าจะมอบเพิ่มอีก 30 ลำนะครับให้กับยูเครนซึ่งได้ทำสัญญากับสหรัฐนะครับว่าถ้าบริจาคเครื่องบินรบ F-16 ให้กับยูเครนแล้วจะได้รับมอบเครื่องบินรบ F-35 มาทดแทนหรือเครื่องบินรบที่มีศักยภาพดีกว่า F-16 นะครับเพื่อมาประจำการทดแทนที่มอบให้ยูเครนไปนะครับโดยเครื่องบินรบ F-16 ลำแรกของเบลเยียมจะถูกส่งมอบภายในสิ้นปีนี้นะครับโดยข้อตกลงความมั่นคงดังกล่าวได้รับการลงนามระหว่างนายกรัฐมนตรีอเล็กซานเดอร์ครูซของเบลเยียมนะครับกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยก่อนหน้านี้เนเธอร์แลนด์เดนมาร์กนอร์เวย์ได้มอบเครื่องบินรบ F-16 ให้แก่ยูเครนเมื่อมาวันนี้เบลเยียมก็ได้มาประกาศมอบให้ยูเครนอีก 30 ลำนะครับงานนี้กองทัพยูเครนถ้าได้เครื่องบินรบเทพ F-16 มาประจำการแล้วคาดว่าสู้รบกับกองทัพรัสเซียได้สูสีขึ้นหรือถล่มรัสเซียได้มากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ